อ๋อ sorry แซมว่าเสียน่ากลัวมากอะ แย่แล้วแย่แล้วสายแล้วสายแล้ว สายแล้วสายแล้ว วันนี้มีงานเต้นรำนะฮะ โอ้ย โอเคผมอาจจะไอเอาแอบนิดนึงนะ ลงตัวที่ไหนอ๋อ เห็นชื่อทุกคนอะบอกเลย เอาโทรผิดชื่อที ขอโทษไม่กล้าออกอะ ไม่กล้าออกเลย แล้วฮะ โทษทีครับ เดี๋ยว ผมลืม โทษโทษโทษผมลืมผมลืม เออ ผมลืมผมลืม โอ้เน็ตปิง แดงมาก ทุกคนเน็ตผมแดงมันอาจกระตุกนิดนึง แดงสุดอะ อะไรนะ วันนี้เหมือนจะเป็นวัน จบการศึกษาไหมนะไม่ใช่จบการศึกษา ซึ่ง ปิดภาคเรียนอะ โอ้ย ขอโทษครับโอ้ยผมไม่ไหวแล้ว ทุกคน ไลฟ์กระตุกไหม ผมไลฟ์กระตุกไหม โทษทีครับ ผม ติดคอมมาก
เฮ้ ฮัลโหล
ฮะ อืม
เฮ้
เอ๊ะ
โอ้ย มาคุยข้างนอกแม่ลำบากอะ
ตัวสูงไง
เฮ้ จำฉันได้ไหม
จะ ใครอ่ะ
ฉันเองไง
ใครอ่ะ
คนที่ให้หัวปลาหมึกเธอไง
เออ
ให้ผมหัวปลาหมึกไงนะ
โอ้คน โอ้คนดี
เอาง่ายๆฉันคือคนที่หล่อที่สุดละกันแค่นั้นแหละจบ
เออเออ
เจ็บไหม
เจ็บ
ออกมาก่อน แล้วขอคุยด้วยแต่หน่อยดิ
อืม
จริงไม่มีไม่มีจริง
ใครเป่าอะไรเล่น
เห็นชื่อบนหัวหมดเลยปกติมั้ง
ปกติ
อ้อฮะ เป่าทีได้ยินทั้งแบบ
นายคู่กับคุณแกะเหรอ
อะไรฉันมีธุระนิดหน่อย
เอ๋
หืม เรียกคุณกองมายังเนี่ย